อืม อืม อ่าต้มไว้สักพัก ปิดฝาไว้ สบายดียามแลงพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวคือเก่ามื้อนี้ก็เฮาสิมาทำการแสดงอีกแล้ว <laughs> ก็เฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ได้หน่อไม้หน่อไม้อัดแหละหน่อไม้ถุง สาวลาวสิมาซุบหน่อไม้เด้อ อันดับแรกเฮาก็ หน่อไม้มาแบบนี้เอาไปล้างก่อนเฮาก็สิมา เนี่ยก็ เขาเอิ้นเคี่ยนบ่หรือว่า สาวลาวเอิ้นหยังละเคี่ยนนี่ล่ะ เอาไม้อันมาเคี่ยนให้มันเป็นเส้นน้อยๆเฮาจั่งสิเอาไปต้ม ไปต้มแล้วก็จั่งมาซุบ สูตรของสาวลาวคือบ่ใส่ ยานางน้ำยานางเด้อพี่น้องถ้าไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ใส่ ก็คือสาวลาวติดแบบนี้มาตั้งแต่น้อยแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็คือ อันตอนยังน้อยน่ะยานางหายากพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่ก็เลยเฮ็ดคือซุปผักทั่วไปหั้นล่ะ เพราะว่าอัน บางคนเพิ่นก็ใส่เนาะ สาวลาวก็เลยติดมาแต่ยังน้อยก็เลยบ่ได้ใส่เลยเพราะว่าแต่ก่อนมันหายากยานางนะ ประเทศลาวบางหม้องก็มีบางหม้องก็บ่มีแต่คุมื้อนี้ก็มีแล้วเพิ่นปลูกเอาแต่ก่อนมันบ่บ่ได้ปลูกเด้ซั้นนะเขาบ่ได้นิยมกินแกงหน่อไม้ยังบ่ได้ใส่ยานางเด้อตอนสมัยยังน้อยนะพี่น้องบ่คืออันคุมื้อนี้ใด คุมื้อนี้ถ้าบ่ใส่ก็คือว่าบ่แซ่บขาดหยังไปบางอย่างแม่นบ่แต่ก่อนน่ะบ่ใส่ก็แซ่บกินได้คือเก่าคุมื้อนี้มันบ่ได้มันลึงไปแล้วนะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ให้มีเข็มก็เอาเข็ม ถ้าลาวบ่มีเข็มเนาะ หรือว่าหนามไม้ไผ่นะพี่น้องเพิ่นก็จะตัดมาเป็นคอแล้วก็เอ็นอันนี้นะ แห้งคมดีอันนั้นนะถ้าหนามไม้ไผ่นะไผมีก็ เป็นหน่อไม้อัดถุงเนาะเพราะว่ายามนี้บ่มีดอกหน่อไม้สดหน่อไม้เผาเนาะพี่น้อง มันหายาก นี่ก็ บ่มีเขาก็เอาอันนี้ได้เพราะว่า เพิ่นก็อัดไว้กินยามแลงยามอึดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อืม ซุปใส่มะนาวหอมเลยเพียงเด้อ แซ่บ โอ้เสียง แล้วพี่น้องสาวลาวก็เคี่ยนเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่เป็นเส้นแบบนี้เราก็จะเอาไปต้มต้มบ่โดนเพราะว่าหน่อไม้นี่เพิ่นต้มแล้วเพิ่นจั่งอัดถุงเราก็ต้มบ่โดนเพิ่นก็จืดเนาะ มาต้มกันเลย เดี๋ยวน้ำเราก็ตั้งไว้ท่าละ ฟดเป็นที่เรียบร้อยเอาลงไปเลย อืม อืม อ่าต้มไว้สักพัก ปิดฝาไว้ พี่น้อง ต้มจืดล่ะ มันช่วยมาคั่วมะงาใช่เด้อ ใส่มะงามันจะหอมไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็ใส่ข้าวคั่วเด้อ ใส่ละลายเลยจังหอม โอ้เบิด พอดี สูตรนี้ก็คือบ่มียานาง เฮ็ดตามใจมัก มียานางก็ได้บ่มียานางก็ได้เนาะ แบบง่ายๆ ค่ำละ ค่ำลงไวๆละ ค่ำลงค่ำลงเริ่มงามเริ่มงามแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นผีปอบบ่ ค่ำละงาม ไปจังซี่เนาะเอ็ดให้ผีเป็นคน <laughs> อืมเริ่มแตกละ โอ้ยเอ็ดอันตำใส่ข้าวเนาะ คือสิแซ่บแท้ตอนยังน้อย กินแล้วโอ้ยบ่ได้กินโดนละ ข้าวแดกงา อ่ะได้แล้ว อืมต้นหอม โอเคแม่ยายสอน อ่า ตำใส่เด้อบัดนี้ อืม ตำเลย ใส่งาเนาะมันจังมันจังหอม อืมหอม หอมแฮง เบิ่งก่อนนะ เขาจำมึง <laughs> อดใจบ่ไหวหอมมังงา นี่ ไม่ว่ากันเลยพี่น้อง ซีมมังงาซื่อ มันหอมเนาะ มันดีแล้ว ถ้าไผ่บ่มักอันใส่น้ำตาลนะพี่น้องไอ้ข้าวได้งามให้เกลือซื่อก็ได้มันเค็มจังหน่อยก็แซ่บแล้ว มัน อืม หอมแฮง เอาพอ ต้องแหลกหลาย เฮ็ดง่ายๆตามสไตล์สาวลาวแหละ แนวกินแซ่บก็ขึ้นอยู่กับแป้งนัวพู้นล่ะ บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้มัก อ้าวก็จะมา ยับก่อนตูดก่อน ซอยผักหอมใส่เด้อบัดนี้เด้อ ผักหอมมันก็มี หอมบัวหอมเปรย์ ผักแพรว โอ้หลายอย่าง ก็มีผักอันนี้หอมลาบหอม หลายแท้ล่ะโอ้เบ้ยป่าดงดิบ ล้าง ไผมีใบขิงก็ใส่ได้พี่น้อง แต่ยามนี้มันบ่มีเนาะมีแต่หัวมัน ตำหัวขิงใส่ ใส่หลายอย่างมันตีกันโลด ใส่ลงไปเลยเบ้ย ผักก็เต็มกระซ้ำละ อ่ะถ้าเราที่ใส่ขิงนำเด้อจักหน่อย เพิ่มความหอมเนาะมันบ่มีใบก็ใส่หัวมันเอา ใส่หลายแล้วเผ็ดขิงนะ กันกระเด็นเด้อ บ่ได้คั่วใส่สดเลย เรียบร้อย แนวกินลาวนี่พี่น้องมันบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้สลับซับซ้อนคือ แนวกินอัน หยังก็แนวกินไทยบ่แนวกินไทยเพิ่นจะสลับซับซ้อนกว่าเนาะเวลาเพิ่นปรุง ของลาวเรานี่แบบกินง่ายๆแต่งกินง่ายๆเลย ใส่มะเขือ ผง ปลาแดกเรา อันนี้เลยถ้าเราเฮ็ดแบบเฮ็ดคือซุปผักอะไรพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ยานางเด้อ อืม คนบัดนี้โอ้ ถุงมือก็บ่มี อืม อันนี้ก็ซุปหน่อไม้เนาะคือกันแล้วกับซุปผัก ปลาทิโทเป็นตาเผ็ดแท้ คิดยากสำหรับว่าเห็น หน่อไม้อยู่หั่น คันเป็นหน่อไม้อันสดเนาะพี่น้องเราเผาเอามันแฮ่งหอมแฮ่งแซ่บแบบนั้น มันบ่มี ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ นี่ ปิ้นไป <laughs> หยังก็ ปานลูกละข้าง <laughs> ปิ้นด้านพุ่นด้านพี่ ปิ้นหาแสงเด้อพี่น้อง มันมืด ก็เลยปิ้นหาแสง ปิ้นละข้างละข้าง <laughs> มันมาจบที่อันด้านนี้วันนี้ มาซีมเด้อพี่น้อง อืมแซ่บ หอมมะงามันผมหอมมัน อร่อยเวอร์ พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม น่ากินง่ายแต่ยากหอมเริ่มทำการแสดงได้ <laughs> ขึ้นเวทีได้ นักแสดง เบย แซ่บอีกแล้วค่อย ง่ายๆเลยพี่น้อง มากินจากใดก็เฮ็ดจากนั้นแหละนี่ง่ายสุด อย่านางก็บ่ใส่ <laughs> เอา มา ทำการตรวจสอบเลยนะแผนก คิว ซี <laughs> ตรวจสอบ แซ่บเลยพี่น้องบ่ใส่ยานางก็แซ่บกว่าเก่า บ่จำเป็นต้องใส่แบบทุกอย่างอันใดอันใดเฮาบ่มีก็บ่บ่บ่จำเป็นต้องใส่นะพี่น้อง ของบ่ครบก็แซ่บได้ อืม อืม พอขนาด หอมขิงหอมมะงา แมงวันก็ย่างน้ำค่อย อืม อะไรพี่น้อง จบการแสดงละ <laughs> นี่ก็เป็นตอนแรงเด้อพี่น้องเด้อใครมีหยังกินก็คอมเมนต์กันเข้ามา สาวลาวก็ได้แหละซุบหนอไม้อยากกิน อะไรพี่น้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามรับชมเนาะจ้ะพี่น้องทุกกำลังใจเลยแล้วก็ขอขอบใจพี่น้องฝั่งไทย ขอขอบใจแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะก็รวมทั้งต่างประเทศพร้อม ก็ ก็ฝากคือเก่าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็คลิปนี้สำหรับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี